ค่ะวันนี้ก็จะมาพาทุกคนมาปลูกต้นพลูคาวคาวตองนะคะว่าไม่มีวิธีการปลูกยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เตรียมดินแบบนี้ไปเลยนะคะ เตรียมกระถางเตรียมดินไว้เลยนะคะ วิธีการปลูกไม่ยากเลยนะคะ ไปดูกันเลย เราได้ต้นแบบนี้มานะคะ เราก็หากิ่งที่แก่นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราได้กิ่งประมาณนี้นะคะ นะคะ เราก็นำไปปักชำได้เลย ปลูกไม่ยาก ปักชำแบบนี้นะคะ ไปปักชำกันเลย เสร็จแล้วก็รดน้ำปลูกไปแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้ คือวิธีใช้วิธีการปักชำเอานะคะ แล้วก็แป๊บเดียวเขาก็จะติดนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายมากเลยนะคะ และ เป็นพืชที่ชอบแสงลำไรนะคะ ไม่ชอบแสงแดดมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่า เขา เขาจะชอบอยู่ในร่มแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะ เขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะขยายพันธุ์เป็นไหลแบบขยายพันธุ์เป็นต้นเป็นต้นไปอย่างนี้นะคะ ถ้าสนใจพลูคาวก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หก หก สอง ค่ะ